สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของภาพปริศนาปกแดงนะคะ แล้วก็ยังมีของชุดล่างรามอินทราค่ะ ยายผาสวรรค์นะคะ แล้วก็ @หวัง ส่วนแนวทางเลขดับก็จะมีดับบนนะคะของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ดับผีเสื้อเทวดาให้โชค ชุดดับ สาม ดี ค่ะ ดับบนล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด็ดกันก่อนนะคะ สำนักแรกจะเป็นผลงานของแอดเก้ค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนตัวเจาะสองตัวชุดเต็มของเขาก็จะให้ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าเจ็ด อันนี้ก็น่าจะเน้นไปที่เลขแปดกับเลขเก้านะคะ ข้อมูลชุดบน ส่วนข้อมูลชุดล่างค่ะ ตัวเจาะก็จะให้ ห้าศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปด เก้าศูนย์ ห้าสาม แปดศูนย์ ตัวเน้นของเขาก็จะขีดเส้นใต้อยู่นะคะ ใครชื่นชอบผลงานของแอดเก้อยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นผลงานของ @หวัง อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นคือเลขหก ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขหกกับเลขเก้า ตัวเจาะก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เก้า สองหก สองเก้า แปดหก แล้วก็แปดเก้านะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับ @หวังเนาะ ก็แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นภาพปกหนังสือเปิดซิงนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ จริงๆให้เลขเก้าเป็นข้อมูลเลขล่าง อันนี้แต่ไปออกเลขบนเนาะสำหรับเลขเด่น ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขบนของเขาเลขเด่นให้เลขศูนย์ ตัวเจาะจะมีศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด อันนี้สองตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะให้หกศูนย์เจ็ด ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นให้เลขสี่ ตัวเจาะก็จะมีสี่สามกับสี่หกเนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองแคปเก็บไว้ดูได้นะคะ จริงๆผลงานก่อนหน้าก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของฟ้าใหม่ค่ะ เป็นข้อมูลเลขล่างของเขา แนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขเก้า เจาะสองตัวจะมีสี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า ระวังเลขเบิ้ลก็คือเก้าเก้านะคะ ก็อีกหนึ่งนามปากกาของเขาเนาะ อีกหนึ่งชื่อก็คือกุยสระกาวนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของรามอินทราล่างตรงๆนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มา ก็เข้าไปอยู่สำหรับเลขห้าแปดด้วยกันเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดล่างตรงของรามอินทราก็จะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้า จริงๆตัวเลขก็ให้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของรามอินทราด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของยายผากันเลยค่ะ หรือผาสวรรค์บรรเลงเลข อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา ก็เข้าไปเลขบนตรงๆเลยก็คือ เก้าหก ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เจาะเลขสองตัวของเขา ก็จะให้ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสี่ จริงๆของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสองตัวพิกัดบนล่างเลยเนาะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ แอดก็ขอบคุณของยายผาด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของภาพปริศนาปกแดง อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็จริงๆตัวเจาะของเขาก็เข้าไปด้วยสำหรับเลขเก้าหก ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว อันนี้ก็เป็นรูปภาพปริศนาของเขานะคะ ใครแปลได้เลขอะไรยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ ส่วนชุดต่อมาอันนี้จะเป็นที่เขาแปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม จริงๆตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นแนวทางเลขดับแล้วนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านตรงนี้ได้เลย สำนักแรกก็จะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะ ของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา สลากออก ห้าแปด ก็ถือว่าผ่าน สถิติผลงานย้อนหลังของเขาในข้อมูลชุดนี้ก็ผ่านติดต่อกันอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขแปด ส่วนดับบนทุกหลักแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับสนิทบนนะคะ ดับบนทุกหลักของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเจ็ด ส่วนดับสนิทล่างของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลขศูนย์ก็หรือว่าดับล่างทุกหลักนะคะ แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยบนของไผ่สีทอง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมานะคะ สิบหน่วยบนออกเป็นเลขเก้าหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของไผ่สีทองให้เลขสี่ ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกห้าแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของไผ่สีทองให้เลขหก แอดก็ขอบคุณของไผ่สีทองด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันเลยค่ะ ดับสิบล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกห้าแปดเลขห้าก็ไปออกหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของเขาให้เลขสาม ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขานะคะ ก็จะมีสถิติย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีงวดที่ อ่า ปีที่แล้วเลยนะคะ ก็มีหลุดไปบ้างเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของเขาดับล่างทุกหลักให้เลขสามกับเลขหกมา สลากออกห้าแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลขสี่ ส่วนชุดดับพิฆาตของเขาแอดยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบน สามดี นะคะ ดับสิบบนประทานโทษค่ะ ก็ฝั่งขวาจะเป็นผลงานสถิติย้อนหลังของปีที่แล้วก็หลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวดเท่านั้นเอง ที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบน สามดี ของเขาให้เลขหก แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนคนรวยค่ะ ดับบนทุกหลัก แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งเก้าหกนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับบนคนรวยทุกหลักของเขาให้เลขเจ็ด แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ